วิธีกดเงินและดูยอดเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ อัปเดตล่าสุดมกราคม 2564 ครับ เมนูใหม่มาแล้วครับผม วิธีการกดดูยอดเงินและกดเงินจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยจะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมกันเลยครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยครับผม เราจะเลือกตู้นะครับ ATM ถอนเงินอัตโนมัติครับผม เมื่อไปถึงที่ตู้ ATM เครื่องถอนเงินอัตโนมัติแล้วนะครับ ก็เตรียมบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนครับผมทำการเสียบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน โดยหงายหน้าบัตรขึ้น หันด้านชิปเข้าไปด้านในครับ แล้วก็หันหัวไปทางด้านขวา แล้วก็เสียบไปตามภาพที่ปรากฏครับผม ค่อยๆเสียบเข้าไปครับ แล้วก็ให้ดูที่หน้าจอเป็นหลักนะครับ จะมีข้อความเตือนว่า กรุณารอสักครู่นะครับกำลังอ่านข้อมูลบนชิป จากนั้นก็จะมีข้อความว่าโปรดใส่รหัสของบัตรนะครับ ก็คือรหัสพิน 6 หลักนั่นเองครับผม ก็ทำการกดรหัสพินตัวเลข 6 หลักเลยครับ ที่เป็นรหัสของบัตรครับผม ซึ่งตัวเลขของแป้นพิมพ์นะครับ ก็จะเรียงจากซ้ายไปขวาบนลงล่างเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็เลข 0 ตำแหน่งกลางล่างครับ แล้วก็จะมีเครื่องหมายจุดนะครับที่ขวาล่างครับผม ก็ทำการกดไปเลยครับ 6 หลักครับผม เวลากดครบแล้วนะครับ ก็จะมีเมนูขึ้นมาเลยครับว่า เมนูด้านซ้ายนะครับ จะมีปุ่มเปลี่ยนรหัส แล้วก็ลืมรหัสนะครับ ส่วนเมนูด้านขวานะครับ จะมีเมนูถอนเงินนะครับ ถามยอดโอน แล้วก็บริการอื่นๆครับผม ซึ่งก็มีหลายท่านหลายคนนะครับ ลืมรหัสผ่าน ผมลองกดลืมรหัสผ่าน พอกดลืมปุ๊บปรากฏว่าหมายเลขโทรศัพท์มือถือไม่ถูกต้อง กรณีนี้ถ้าลืมรหัสผ่านต้องติดต่อที่เคาน์เตอร์ธนาคารกรุงไทยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมเสียบไปใหม่นะครับ เพื่อทำรายการต่อครับ จะดูยอดเงินแล้วก็ถอนเงินครับผม กดรหัสพิน 6 หลักนะครับ โอเค พอกดรหัสพินนะครับ ก็ดูที่เมนูนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ กดดูยอดเงินนะครับ โดยกดที่ปุ่มถามยอดนะครับ ก็ดำเนินการกดถามยอดเลยครับ จากนั้นก็จะมีเมนูขึ้นมารายการบอกว่าเงินคงเหลือตามบัญชีเท่าไหร่ เงินคงเหลือที่ใช้ได้เท่าไหร่นะครับ ซึ่งในบัตรในคลิปนี้มีเงินอยู่ที่ 222 บาท 63 สตางค์ครับผม ก็จะมีเมนูคำถามว่าต้องการทำรายการอื่นอีกหรือไม่นะครับ เราก็กดปุ่มที่ต้องการครับผม เพื่อที่เราจะถอนเงินครับ ก็กดต้องการเลยครับ จากนั้นก็รอสักครู่ครับผม ก็จะมีกดเมนูต่อไปก็คือจะทำการถอนเงินนะครับ โดยกดปุ่มที่ถอนครับผม ก็กดเลยครับ จากนั้นก็จะให้เราระบุนะครับจำนวนเงินนะครับ เข้าไปว่าต้องการถอนเท่าไหร่นะครับผม ซึ่งเราต้องระบุเป็นจำนวนเต็มร้อยนะครับ เต็มร้อยขึ้นนะครับ เช่น 100 200 500 1,000 แบบนี้นะครับผม ตามจำนวนเงินที่มีในบัตรนะครับ ซึ่งในบัตรที่ผมกดนี้มีเงินอยู่ 222 บาท ผมก็จะกดถอนเงิน 200 บาทครับ โดยกดปุ่ม 200 แล้วก็จุด00ครับผม ก็กดจำนวนเงินเลยครับ 200 แล้วก็จุดนะครับ เครื่องหมายจุดก็ขวาล่างนะครับ ตัวชาร์ปนั่นเองครับผม ก็กด 200 แล้วก็จุด 00 ครับ เมื่อกดครบแล้วนะครับ ก็กดที่ถูกต้องครับ จากนั้นก็รอหยิบเงินในช่องรับเงินครับผม ด้านล่างนะครับ ก็เตรียมรับเงินนะครับ สุดท้ายก็คืออย่าลืมนะครับ หยิบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐออกมาด้วยนะครับ ก็จะถามว่าต้องการสลิปหรือไม่บันทึกรายการหรือไม่นะครับ กดต้องการครับ เพื่อที่จะรับใบสลิป อย่าลืมหยิบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แล้วก็หยิบใบสลิปครับ ต้องมีทั้งเงินนะฮะบัตรแล้วก็สลิปนะครับ ให้ครบครับผม เรียบร้อยครับท่านผู้ชมสำหรับวิธีการดูยอดเงินในบัตรคนจน แล้วก็กดเงินออกมาสำหรับเมนูใหม่อัปเดตมกราคม 2564 ครับก่อนจบคลิปกันไปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ ข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆวิธีการต่างๆ ที่เป็นประโยชน์มีมอบให้ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนแน่นอนครับผม และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ กับสิ่งดีๆแบบนี้นะครับผม สวัสดีครับ
หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ